นี่คือถนนประชาชื่น
อืมดูดู
วันนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รถเยอะมาก
โอ้โหนี่กูต้องหลบ
คนนี้เปิดเลนมา มอไซค์พี่เอ้ย พี่เข้าไปเถอะ เลนก็เล็ก
ใช่ดิ รถจะเฉียวเอานะ อีกฝั่งหนึ่งก็เบียดกูมาอีกฝั่งนี้แม่ง ดูมันขับกันกลัวเลยว่ะ
เลนมันเล็กอะ
ใช่ถนนมันเล็ก
ไม่น่าเชื่อว่าโซนนี้จะกลายเป็นโซนอาคารสูงกันเลยนะ
อืม
รถไฟฟ้าก็ไม่มีนะ แต่อาคารสูงนะ รถไฟฟ้ามันไปจบที่ผ่านแค่ตรงเตาปูน จากตรงนี้ไปคนต้องนั่งไอ้เนี่ย รถเมล์รถมอเตอร์ไซค์ไป มันก็ยังมาซื้อกันเลย โอ้ยสามล้านห้าไว้โอ้ตรงนี้ ถ้าหนึ่งห้องนอน สองล้านสอง ห้องเพดานสูง สามล้านห้า
คือเด็บมัน มันใกล้กับรถไฟฟ้าอะไรอะตรงเนี้ย
มันใกล้กับทางด่วนอ่ะ มันเนี่ยมันวนขึ้นทางด่วนได้เลย
อืม อ๋อนี่ไงสถานีรถไฟ ไฟฟ้านี่
อ๋อ รถไฟตรงนี้เลยเหรอ
บางซ่อน
อ๋อรถไฟฟ้าบางซ่อน อ๋อ ขึ้นจากตรงเนี้ย ไป ลงสถานีใหญ่
อืม
จากสถานีใหญ่ก็กระจายไปทั่ว
ก็ถือว่าก็โอเคนะ ถือว่าใกล้นะระยะเดิน
ต้องนั่งรถสองต่อนะ
ระยะเดิน
สองต่อ
คือแต่ก็สะดวกอะ สะดวกแต่ก็ รถไฟฟ้า
จะหาของกินยากอะ ตลาดมันไกลอะ
กินตรงบางซ่อนนะบ้าง
สุภาลัย กลายเป็นแหล่งแบบที่พักอาศัยขนาดใหญ่เลย ตึกอะไรเนี่ยไม่มานานเนอะเบลเลอร์เลย
เออ ติดตากับเมืองเหลือเกิน เฮ้ยสะพานเก้าเก้าอยู่นี่แล้วนี่
อ๋อ อ๋อมันเก้าเก้า
อืม
โอ้
เล็กนิดเดียว
ไม่ได้มานานแล้วมันเก้าเก้า
พอสะพานเก้าเก้ามันใกล้จะถึงเตาปูนใกล้ถึงแยกเนี่ย
ใกล้ถึงละ
จะได้ชิดริมฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้ไม่ต้องเลี้ยวนี้แน่เลย
เดี๋ยวมันต้องมีป้ายบอกกัน เราต้องเห็นไอ้แมคโครกัน
ไปไงวะ อ๋อสุดคือทางนี้
ใช่
ถนนรถไฟ ไปได้ ไม่ก่อนนะผมไม่รู้ทาง ผมเป็นคนบ้านนอก ผมไม่ได้เข้าเมืองนานๆเหมือน เราเป็น ไม่คุ้นเคยเลยนะขับยากนะ
โอ้
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายที่แยกประชาขึ้นเข้าสู่ถนนประชาราษฎร์สายสอง
โอ้ยคุณยายคุณยายไม่ข้ามสะพานลอย เขาไม่ข้ามสะพานลอยเพราะว่าเขาแก่แก่แก่มากเลยเขาแก่มากจนมัน
หัวเข่าไม่ดี จุดนี้แหละ
เขา ขึ้นสะพานลอยก็เจ็บขาไม่ไหวหรอก
เลี้ยวซ้ายที่แยกประชาขึ้นเข้าสู่ถนนประชาราษฎร์สายสอง